นิทานเรื่อง อัศวินแห่งคำปฏิญาณเงียบงัน ตอนที่หนึ่ง อาณาจักรแห่งเสียงสะท้อน นานมาแล้ว ในดินแดนชื่อเวรวาน มีอัศวินหนุ่มชื่อว่าเซอร์แคแลน ผู้ไม่เคยเอ่ยคำพูด เขาสาบานเงียบตั้งแต่เด็ก เพราะครั้งหนึ่ง หมู่บ้านของเขาถูกเผา และเขาได้ยินคำสุดท้ายของพี่สาว สัญญานะ พูดเมื่อมันช่วยชีวิตเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาเขาพูดเพียงครั้งเดียว เพื่อช่วยผู้อื่น ตอนที่สอง บททดสอบแห่งเกียรติ กษัตริย์แห่งเวรวานสั่ง กระจกคำสาปแห่งนาเรศตื่นแล้ว ใครมองมันจะลืมความจริง เซอร์แคลนถูกเลือกไม่ใช่เพื่อสู้ แต่เพื่อพิสูจน์คุณธรรม เขาได้รับ โล่หินจันทร์ เมล็ดทองคำ สุนัขเฝ้าความสัตย์ชื่อเวล ตอนที่สามป่าแห่งราชาเทียม ในป่ามีผู้สวมมงกุฎทองลวงให้เขาคุกเข่า แต่เคแลนยกโล่ขึ้น ร่างนั้นกลายเป็นวิญญาณหลงผิด ต้นไม้แหวกทางให้เขา ตอนที่สี่เมืองแห่งหน้ากากหลอกลวง ในเมืองทุกคนสวมหน้ากาก นายกเทศมนตรีชมเชยแคแลนมากเกินจริง เวลขู่คำราม เขาปลูกเมล็ดทองใจกลางเมือง เถาวัลย์กลายเป็นกระจก แสดงหน้าที่แท้จริงของทุกคน หน้ากากแตก ผู้คนหลุดพ้น ตอนที่ห้าเด็กหญิงไร้เงา ใกล้นาเรศ เด็กหญิงร้องไห้ หนูจำตัวเองไม่ได้ เขานำน้ำใสให้ดื่ม และสัมผัสเธอกับโล่ เธอจำชื่อได้ เอลิรา เธอร่วมทางต่อ ตอนที่หกกระจกแห่งนาเรศ กระจกคำสาปลอยเหนือทะเลสาบเงิน มันล่อลวง คำสัตย์ของเจ้าคือความอ่อนแอ พูดเสียเถอะแล้วสั่งฆ่า แต่เคแลนใช้โล่สะท้อนแทนคำ เอลิราเริ่มจางหาย ข้าคือภาพลวงตาจากกระจก หากเจ้าทำลายข้า ข้าจะหายไป เขาไม่ทำลาย แต่ปลูกเมล็ดสุดท้าย ต้นไม้แห่งความจริงพันรอบกระจก เอลิรารอดและสมดุลกลับคืน ตอนที่ เจ็ด การทดสอบของกษัตริย์ เคแลนกลับมา แต่กษัตริย์ถูกหลอก เขาเรียกร้องให้เคแลนพูด พิสูจน์ตน เคแลนคุกเข่า วางดาบ แล้วกล่าวว่า ข้าพูดเพื่อช่วยอาณาจักรนี้ คำพูดดังกึกก้อง ขุนนางหลอกลวงพินาศ ตอนที่ แปด เสียงแห่งคุณธรรม เซอร์เคแลนไม่พูดอีก แต่ผู้คนจำเขาได้ เอลิรากลายเป็นผู้พิทักษ์ต้นไม้ เด็กทุกคนในเวรวานเติบโตพร้อมคำกล่าว อัศวินแท้จริงไม่จำเป็นต้องตะโกน เสียงกล้าคือเสียงที่เงียบที่สุด จบบริบูรณ์